จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ จ้าพ่อเป็นไงฮานอยเฮาหมู่บ้านนี่
พี่น้อยของบนรางน้อย
โอ้ เขาอยู่เนาะ บนล่างน้อยหนึ่งมันพ่อ บนล่างน้อยหนึ่ง อันนี้อีกสามน้อยเนาะ ถือว่าพอขี้ไล่ เอาท่านผู้ชมค่ะ ของพ่อพ่มเขา นี่ค่ะ อันนี้คือผลงานเนาะค่ะเนาะ ของพ่อพ่มเขาไปที่สี่น้อย บนล่างน้อยหนึ่ง ของเลขนาคราชเขาสามน้อย บนล่างน้อยหนึ่ง เอาตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามต่อ เลขลักยังพ่อจ๋ามือนี้
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เลขหลัก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวประกบหนึ่งสองสามสี่ห้า จับคู่บนล่าง หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เลขวินตัวใดพอจ้า
เก้าห้าสองสามศูนย์
โอ้มื้อนี้วันจันทร์เนาะเก้าห้าสองสามศูนย์ ระวัง เก้ากับห้า อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางชุดเต็มของเล่าพัฒนาพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ ชุดเต็มของเล่าพัฒนาพร้อมเนาะ เลือกมึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง บ่แม่นว่าให้มาซื้อเบิดนะคะ คันว่าเล่าพัฒนาก็ต้องเลือกมึง เลือกมึงเอา เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางนะคะฮานอยของพ่อพมสำหรับมื้อนี้ เอ่อเลขหลักหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตัวประกบหนึ่งสองสามสี่ห้า จับคู่บนล่าง หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพมสำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตอนบ่าย เอ่อ มีเฮไปด้วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของพ่อพรมนี่คือขอบจักรวาลใส่ได้ตั้งหกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่มเนาะค่ะเนาะ หกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่มได้ทุกหุ้นทุกหวย ทุกน้อย เล่าอีกนะคะ สำหรับมือใดมีเลขไทยออกก็เลขไทยอยู่ในนี่พร้อมนะคะขอบจักรวาลอีหลีนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมก็มีตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมักชอบกระจัดขัดกระพานเนาะค่ะเนาะ พ่วงท้ายด้วยตัวเลขแนวทางห้าน้อยของเลขนาคราช เลขนาคราชเมื่อวานนี้ก็เข้าไปสามน้อย บนล่างน้อยหนึ่งนะคะ เอ่อตัวที่แอด คัดว่าชนกันชนกันกับเข้าตัวหนึ่งนะคะก็ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่ได้ซื้ออย่างอื่นก็เอาแต่ตัวชนอันก็คุ้มอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือขันมันออกแล้วก็เศร้านะ จิ้มตั้งแต่ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติสมมติว่าเมื่อวานนี้มันออกปกติเนาะได้ปกติแล้วก็เศร้าอย่างประมาณนี้เพราะว่า เฮาเฮ็ดตามงบเฮาเนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับมื้อนี้ตัวเลขแนวทางเลขนาคราชเลขวินเพิ่นสาม สอง สี่ แปด เก้า ห้า ตัวเลขจับคู่ของเพิ่นมีสาม สอง สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า สาม ห้า สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า เก้า ห้า สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ห้า แปด เก้า เก้า ห้า อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเลขนาคราชเนาะค่ะเนาะ ท่านใดมักชอบก็แคปหน้าจอไปพิจารณามึงเนาะค่ะเนาะ มักชอบก็แคปหน้าจอไปพิจารณามึงเพราะว่า ตัวเลขแนวทางของ เทิงพระพรหมของเลขนาคราชขออภัยที่เคลื่อนไหวนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ เอ่อถ้าตัวใดชนกันคือมาน้ำคือคือออกนะคะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมมักชอบกับพิจารณามึงได้แอดสิเฮ็ดให้มึงว่า มื้อนี้ตัวใดชนกันเนาะค่ะเนาะ ตัวชนกันสี่เก้า สี่เก้า เก้าห้า สี่เก้าเก้าสี่เก้าห้าห้าสี่เอาท่านผู้ชมค่ะ มึงมึงใส่กันเพราะว่าแอดมีภารกิจสิไปเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เขามาติดตามที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ